ครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะครับ แล้วเราก็อยู่กับเกม Bleach Brave Soul นะอยู่กับ ช่วง ใครเก่งกว่ากันนะครับ หรือว่าใครดีกว่ากัน ช่วงนี้ตอนนี้ก็ มายุริตัวเก่าที่ ชนะเบียกุยะมา ก็เอามาเปรียบเทียบกับ <coughs> อิโนอุเอะแดงนะครับ มายุริ ยมทูตหัวหน้าหน่วย <coughs> สังหารอรัญคา อิโนอุเอะเป็นมนุษย์สังหารอรัญคาเหมือนกันครับ เป็นสาย SP เหมือนกัน มายุริ SP 529 ครับ แล้วก็อิโนอุเอะ SP 525 <coughs> ผมต้องบอกก่อนนะ ถ้า SP เหมือนกันผมเอามาชนกันนะครับ แต่ว่า SP เป็นกับ ATK ผมจะไม่เอามาชนกันนะ จะเอามาแยกสายกัน ให้ ATK มันไปเจอ ATK เลย เพราะว่า 2 สายนี้มันเอามาสู้กันไม่ได้นะครับ ลิงก์มายุริครับ ไม่ติดช็อต 60 ไม่ติดพิษ 55 ครับ ลิงก์อิโนเอะครับ ฟื้นฟู 18% เมื่อเข้าฟิลแล้วก็อัตราหลบหลีกบวก 9 ครับ ลิงก์อิโนเอะค่อนข้างเยอะเนี่ย <coughs> การโจมตีของมายุริเป็น ท่าโจมตีสีแดง ท่า 2 เป็นท่าโจมตีไกล แล้วก็ ติดช็อต ส่วนอิโนเอะ ไม่มีสถานะอะไรเลย แต่ว่าไม่ตายกับท่า 3 เป็นฮิวครับ <coughs> การโจมตีปกติไกลครับ skill 2 เป็นท่าโจมตีสีแดง <coughs> ต้องมาดูทางด้านของ ability ครับ ว่าจะน้ำหนักไปทางไหนนะ มายุริ ความเสียหายแรง 30 ไม่ติดช็อต 60 ไม่ติดพิษ 55 เพิ่มความเร็วโจมตีปกติ 20 ขอบเขตแรง 20 หลบฉุกเฉินบวก 1 <coughs> อิโนอุเอะครับ เพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีปกติ 20 ครับ แรง 30 อัตราหลบหลีก 9 ฟื้นฟูเมื่อเข้าฟิล 18 ครับ ขอบเขตโจมตี 20 ครับ โจมตีไกลขึ้นนิดนึง ความเร็วโจมตีปกติ 20 ครับ ทำให้โจมตีเร็วขึ้นครับ ก็ขอบเขตแรง 40% ครับ skill จะเพิ่มเป็น 40% ครับ โจมตีได้กว้างขึ้นนะครับ อิโนเอะเหมือนจะดีนะ ถ้าเทียบกับ การเล่นทั่วไป แต่การเล่นทั่วไปผมว่าให้มายุริดีกว่า อิโนเอะมันสะดวกทางด้านของ ฮิวเลือดอะไรประมาณนี้นะครับ ability คร่าวๆแล้ว อิโนเอะมี ability มากฝัน 1 ด้วย มากฝัน 1 อาจจะดีกว่าก็ได้ <coughs> แต่ผมมองดูโดยรวมนะผมว่า มายุริตอนนี้ดีกว่าครับ เพื่อให้แบบ มัน น้ำหนักมันมากขึ้นนะ เราต้องเอาไป เล่นดูครับทั้ง2ตัวเลย ทั้งมายุริแล้วก็อิโนเอะผมเอามาใส่เรียบร้อยแล้วไป ในดันค้อนนี่แหละดันค้อนด่านค่อนข้างง่ายครับแล้วก็ไม่ยุ่งยาก ไม่ยากตัวปกติเล่นได้ ปึ๊บอย่าพึ่งเบรกไว้ก่อน <coughs> มายุริตีปกติ ดูทางด้านของอิโนเอะครับปึ๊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 บ1 2 3 1 2 3เป็น pattern 1 2 3เฮ้ย มันมีแค่3เองเหรอโอ้ มายุริ ผมว่าตีปกติมายุริดีกว่านะเนี่ย แต่เขาเป็นสาย skill ครับเราต้องดูทางด้านของ skill มายุริ skill 1ฮึบพุ่งไปเสียบโอเค อิโนเอะ skill 1ชึบโอ้ยิงไกลพอสมควร skill 1ผมให้อิโนเอะครับ skill 2ชึบชึบชึบโอ้ดี skill 2อิโนเอะชึบชึบ <coughs> ผมให้มายุริ skill 3มายุริก็ดีครับ skill 3อิโนเอะ heal แต่ไม่เกิด damage อะเนี่ยปัญหามันอยู่ตรงเนี้ย มายุริ skill 3มันเป็นช็อตด้วย อิโนเอะล่ะ ไม่ตาย ไม่ตายก็ไม่เกิด damage ครับ เอาไปสู้จริงค่อนข้างลำบากนะมันเหมือนกับว่าเรามีอยู่แค่2 skill แค่นั้นเองอะ แล้ว skill 3 heal ไม่ตาย heal ฟื้นฟูเมื่อเข้า field มันก็ heal มันจะ heal อะไรขนาดนั้น มันก็ใช้ต่อสู้จริงลำบากอยู่แฮะ การต่อสู้จริงไม่ต้องฮิวบ่อยก็ได้ครับ <coughs> มีฮิว1อันกำลังดีครับมีหลายอันมันจะเป็นภาระนะเพราะว่า เราจะไม่มี skill ในการเล่นนะ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ ก็เท่าที่ดูคร่าวๆนะผมว่า ให้น้ำหนักไปทางมายุริเหมือนเดิมครับ มายุริพี่แก ค่อนข้างที่จะ น่าจะดีกว่าอิโนเอะนะฮะ จริงๆมันต่างกันไม่เท่าไหร่นะแต่ผมให้มายุริแล้วกันในการไฟรอบนี้ ให้มายุริ เป็นฝ่ายชนะอิโนเอะไปโอเค มันสู้ไม่ได้จริงอ่ะมัน ability มันฮิวซะเยอะ ability มัน ไม่ได้ถูกออกแบบมาต่อสู้อะเนาะ โอเค เอาเป็นว่ามายูริชนะแล้วกันครับสำหรับรอบนี้ ก็ฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้แหละ เดี๋ยวยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ